นี่เป็นหม้อพักนะครับ อันนี้คือ จากนี้ มาเนี่ยมันเป็น15 นิ้ว ปาก2 นิ้วครึ่ง เป็นไส้ดัดนะครับ ก็คือไส้เยื้องนั่นแหละ แต่มันแล้วแต่ร้านเขาเรียกนะเป็นไส้ดัดใช่ไหม มันจะ ไม่รู้สิ ถ้าไส้เยื้องผมมองว่ามัน ไม่ slope ขนาดนี้อันนี้คือมันเป็นเหมือนแบบเป็นทางลงของมันเลยอะ เห็นไหม เดี๋ยวจะมาลองใส่กับวีโก้ 2005 ดูว่า เสียงจะนุ่มไหม จะนุ่มขึ้นไหมวันนี้เหมือนกันเห็นไหม มันมีความเยื้องถ้าจะเรียกทั่วไปก็คือไส้เยื้องนั่นแหละ แต่ที่ร้านหม้อพักนี่มันเรียกว่าไส้ดัด ผมก็ลองดูหลายๆตัวแล้วมันก็ต่างกันจริงระหว่างไส้เยื้องกับที่เขาเรียกว่าไส้ดัด ดัดเหมือนมันมีความโค้ง โค้งกว่า แต่เยื้องก็คือหักมุมเลย อันนี้มองเห็นไหมเนี่ยนะตรงข้างล่างที่เห็นโค้งขวางนั่นคือเยื้องลงล่างนะ ก็คือมันจะเป็นโค้งลงไปเลย ไม่รู้มองเห็นไหมนะเนี่ยเห็นไหม มันจะโค้งโค้งขึ้นไปเลยเห็นไหม เดี๋ยวจะมาใส่ดู เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าดังประมาณไหน ส่วนอันนี้ก็โตประมาณ5 นิ้วมั้งเนี่ย5 นิ้ว 4 หรือ 5 นิ้วนี่แหละความกว้างนะ อันนี้น่าจะประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ 8-9 นิ้วนี่แหละมั้ง ไม่ถึงแล้ว เท่าไหร่ไม่รู้ ตรงนี้ผมจำไม่ได้ แต่ตรงนี้ประมาณ5 นิ้ว ท่อ2 นิ้วครึ่ง เดี๋ยวจะไปใส่ดูกัน เพราะตอนนี้ว่าจะทำเงียบแล้ว ให้มันวิ่งดีหน่อย เป็นเกียร์ธรรมดา เทอร์โบซิ่ง boost 35 มาดูกันว่ามันจะ ไหวไหมนะ ผมว่าไหวแน่นอน เงียบ เงียบแล้ววิ่งดีด้วย น่าจะดีเลยแหละ ที่เราจะเอาไส้ตรง ถ้าไส้ตรงก็น่าจะลั่นนะดูจากงานก็ เนียบอยู่นะ ก็ดีเลยแหละ สแตนเลสก็ยังดีเลยแหละ เงาวิวับเลย แน่นหนา นะเนี่ยเป็นรอยมือหมดแล้วนะ ไปลองใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะจะมารีวิวกัน สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะ รีวิว เขาเรียกอะไรอะ รีวิว หม้อพัก เป็นหม้อพักไส้เยื้องที่ติดใน วีโก้ 2005 นะ มาดูเสียงเงียบๆเหมือนรถเดิมเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเลี้ยวก่อน เสียงเหมือนรถเดิมเลยนะ เสียงเครื่องจะดังกว่าเสียงรถอีกนะตอนนี้ก็วิ่งปกติ บูทมาไวนะบูทดูบูทนะ ตุ๊บก็มาเลยนะ1,500 1,600ก็มาแล้วบูท คันเร่งใช้เบาขึ้นคันเร่ง เบาขึ้น อันนี้คือสำหรับรถที่ว่าผมใส่หม้ออย่างนี้ทำไมไม่ใส่เป็น ไส้ตรงหรือไส้อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าหนึ่งเพราะว่ารถผมล้อใหญ่อะไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากมายอะไรเงี้ยวิ่ง104 105พอประมาณเนี้ย ทีเนี้ยมาเราต้องการช่วงต้น การออกตัวดีๆเงี้ยแล้วเราก็ คิดว่าการที่เราใช้หม้อพักไส้เยื้องมันจะดีกว่าได้กำลังต้นกว่า ก็เลยลองใส่ดูก็เงียบเงียบเหมือนรถเดิมเลยเสียงเทอร์โบยังจะดังกว่าเสียงท่ออีก เงียบกิ๊บเลย ต้นดีครับกำลังดีแต่ว่า จากที่ผมใช้เนี่ย boost เต็มเกนะ35นะที่ผมวิ่ง ลองซัดดูเงี้ยมันมีอาการก็คือความร้อนเรื่องความร้อนนี่แหละ ความร้อนมันไหลตาม ความร้อนไหลตามบูทเลย ผมก็เลยคิดว่า ไม่เหมาะกับการแช่เท่าไหร่กับความเร็วสูงๆนะผมว่านะ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องใช้เป็นถ้าจะแช่ก็ต้องมาพักไส้ตรงเนี้ย แล้วใส่2ลูกเอาให้มันเงียบเงี้ยอันนี้ก็คือเงียบวิ่งเงี้ยบูทก็มา เสียงดังอะ รถทะยานดีกว่าเยอะเลยนะ แต่ถามว่าแรงดึงอ่ะพอกันแต่แรงหิ้วแรงเขาเรียกว่าแรงทะยานของรถอ่ะ ไม่หนีกับท่อที่ไม่มีหม้อพักมากก็พอได้พอวิ่งได้ดีกว่าเรียกว่า พอวิ่งได้คล้ายๆกันแต่ว่าถ้าถามว่าแรงกระชากแรงอะไรของมันเนี่ยสู้พวก ไส้ตรงไม่ได้ แรงแบบบูทมาหนักๆเงี้ย สู้พวกไส้ตรงไม่ได้ไส้ตรงดึงหนักกว่า แต่นี่คือมันมีความทะยานมากกว่า ก็เลยว่ามันก็ได้อย่างเสียอย่างนะก็ถ้าใช้เป็นพวก เขาเรียกอะไรอะถ้าใช้พวกท่อบายพาสเนี่ยที่เปิดตามบูธน่าจะแจ๋ว เดี๋ยวผมลงไปถ่ายให้ดูไปถ่ายหม้อพักให้ดูว่า มันเป็นยังไงหม้อพักเป็นตรงนะ อันนี้ก็คือเป็นไส้เยื้อง ไปดูว่ามันเป็นไง นี่ นะ เป็นหม้อพักวงรีใบใหญ่เลยนะ แล้วผมก็ใส่พวก ข้ออ่อนด้วยนี่ข้ออ่อน นะ นี่เสียง เงียบเลย เพราะว่ารถผมก็ล้อมันล้อใหญ่อะล้อเป็นล้อยาง AT มีหลังคาด้วยก็เลยต้องใช้พวก อย่างนี้ฮะ นะเรียบร้อย ส่วนคันเร่งก็ปกติครับแต่เบาๆก็มา ไม่ถึงกับ หวือหวามากแต่ก็สไตล์รถเดิมอะสไตล์รถเดิมมีกำลังก็โอเคแล้วผมว่า น่าจะตอบโจทย์เข้าด่านสบาย อย่างนี้ ก็น่าจะจบการรีวิวแค่นี้เผื่อใครอยากจะใช้เงี้ย เนี่ยระเบิดเนี่ยเสียงไม่ดังเลย คันเร่งก็มาปกติเพราะผมไม่ได้ใช้คันเร่งไวขนาดนั้นไม่ได้ remap อะไรมามากมายอ่ะเราก็ใช้ boost 35เงี้ย แต่ใช้จริงก็ไม่ถึงหรอกนานๆเหยียบทีนึง ก็โอเค boost แค่103 104ก็โอเคแล้ว boost 10 ปอนด์20 ปอนด์ก็โอเคแล้ววิ่งประมาณนี้แหละ จบการรีวิวเนาะโอเคครับ